สวัสดีครับวันนี้พามาเที่ยวสงขลานะครับชายทะเลนะครับมาชมกันครับ นี่ครับวันนี้พามาเที่ยวชายทะเลนะครับ อ่าเป็นทะเลอ่าวไทยนะครับวันนี้เที่ยวชายทะเลดูดิครับทะเล อ่าก็ที่เกาะหนูเกาะแมวนู่นครับเกาะหนูครับ เกาะหนูเดี๋ยวลุงบุญจะ ชมมาให้ดูนะครับนู่นครับเกาะหนูนะครับ นู่นครับอยู่ไกลๆนู่นครับ นี่ก็คลื่นก็ซัดสาด สวยงามมากครับวันนี้ คือว่าคลื่นก็สงบครับ ไม่ แรงจนเท่าไหร่นะครับ นะครับ ก็ ทะเลก็ สวยครับวันนี้สวยงามมากครับ โน่นครับ พาเพื่อนๆมาชมชายทะเลอ่าวไทยฝั่ง แถวจังหวัดสงขลานะครับวันนี้ โน่นครับก็มีเรือประมงกำลังหาปลากันอยู่ครับโน่นครับ ภาพอาจจะ แตกไปหน่อยนะครับไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ครับเพราะว่าอยู่ไกลมากครับโน่นครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมชาย ทะเลริมน้ำกันครับมาชมชายหาดกันครับ โน่นครับเกาะหนูครับอยู่ไกลๆโน่นครับเกาะหนูเกาะแมวครับ ก็ ฝั่งโน้นก็ มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ นี่ครับจะมาใกล้ๆกับ น้ำนะครับ หาดทรายก็สวยบริสุทธิ์ครับ หาดทรายสวยบริสุทธิ์มากครับโอ้ดูคลื่นครับ โน่นครับนักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับท่องเที่ยวเยอะวันนี้นะครับ ก็มี ต้นไม้ครับมีต้นสนนะครับอยู่ริมทะเลก็ชายหาดครับ โน่นครับ ขอพาเพื่อนๆมาเที่ยวชายทะเล ฝั่งจังหวัดสงขลานะครับเป็นทะเลอ่าวไทยเราเองครับ ก็น้ำก็สดสวยนะครับดูดิครับ น้ำก็ใสสดสวยมากครับเป็นสีฟ้าเลยครับวันนี้ โน่นครับ ชาวประมงก็หาปลากันอยู่นะครับโน่นครับ ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับก็อยู่ไกลมากครับ ฟังเสียงคลื่นครับทัศาสตร์สวยงามครับเดี๋ยวครับ เป็นฟองอากาศ เพื่อนเพื่อนมาจังหวัดสงขลาก็ชวนเชิญนะครับชวนเชิญนะครับนี่ครับ ชวนเชิญมาเที่ยว ฝั่ง ชายหาด ของจังหวัดสงขลานะครับสวยงามมากนะครับสวยงาม น้ำก็ใสสะอาดนะครับ วันนี้ สามารถที่จะลงเล่นน้ำได้นะครับเพราะว่า เขาไม่มีการเตือนภัย เกี่ยวกับธงแดงเลยนะครับ นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะนะครับนักท่องเที่ยวก็มากันเยอะ นี่ครับ ชาวประมงหาปลานะครับหาปลา นะครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ